กินโพดกินโพเนาะ มันยืงแมวนะมันตดแตกตดแตก
มันแมวโอ้ยหามันก็
กูละเงืดง้อหมอแตก
ลมปูดปูด
โอ้ แมวแมวมีแต่แมวดำ
ฮะ
มีแต่แมวดำ
โอ้สะพอคอยเลี้ยวเบิ่งแล้วมันมืดตึ๊บเลยเนาะ
โอ้ยก็ของมึงบอด อันมีตัวตัวงาม
จ้า
เอาลงมาแม่ละขึ้นไปยังพุ่น
เอาขึ้นตะหึง
นั่น
นี่
เขาก็อยู่มองเก้าตัว
โอ้ยไปเอาลงมาไปเอาลงมา
โอ้ยข่อยคือยากเด้อคิดผิดหรือขีดถึกเนาะเอาคนตาบอดมาอยู่น้ำนี่เนาะ
ฮะ
ตัวตัว
มานี่กูจะพาลงไป
เอาค่อยขึ้นอีหลีตัวนี้
คนเอาเพิ่นเอาเงินมาให้อยู่พุ่น
เสือ
คอยลง
คอยไป
ก็ตาย
อุ้ยมันเป็นสั้นตัวนี้เนาะ
โอ้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ยกูยังหัวใจวายอยู่
โอ้ยคอย
โอ้ย
เอามาลายสั้นแท้
นั่น
ค่อย
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยน่ะ
โอ้
ๆพูดนะ
ยนั่น
ค่อยๆว่ะ
โอ้
เอา
ยนั่นกูเลยเป็นบ่เศร้า
นั่น
โอ้แม่นกมาอีกแล้วนะ
เออมาแล้ว
มายามใดก็เปลี่ยนชุดยามนั้นได้
มาตัว
โอ้ปวดหัวจะได้จังหูว่าพอเปลี่ยนชุด
ก็คือว่าเลย จน
มันใจว่าเพียงมวนหมอมึงหนึ่ง
โอ้กระมวนแล้วต้องห้องจนเหียแตกเหียแตก
มาเจ้าบ่ขอเพลงว่องเฮาแหม่
เออ
อืม
ไปเอาดนตรีเจ้าของมาบัดนี้
คนว่า
เอา
เอามาอยู่แล้วล่ะค่ะว่าต้องดูถูกดอก
บัดนี้มุขอย
บ่เล่นให้
อันดนตรีมุขอยมุขอยสิร้องเอง
บ่เพิ่งกันเศร้า
เอาติเอาติเข้ามา มาเลย
ห่วย
เอา ผู้ใดกลายไปวันนึงมาคือลิงแท้
โอ้ย
ตาดีตัวละเนาะ
จังไหนจังหูว่าคือลิง
ฟังเสียงบัดย่างนั่น
ฟังเสียงมันยางมาคือลิง
เออ
เอ้า ไม่ยังบาดเนี่ย บอกเอาดนตรีมามันเอาเอาเทปมาเอาเทปมายังมาเทปตัวเนี่ย
อาเทพมาละบ้านเจ้าอันตู้เย็นบ่พ่อใหญ่
โอ้ย
โอ้ยคำว่าคือว่า
อันนั้นมันหาบยังไง
กอง
กองกอง
กองจังไดมาห่างแท้
โอ้ยอย่าดูถูกตุกค่อยได้
โอ้ยว่ามันถังขยะ
แน่ คือว่าของสันของพวกเจ้าซื้อแพงปันใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยกองมุข่อยซื้อสองแสนบาทเด้อ
อุ้ยของตุกค่อยก็แสนคือกัน
แสนบาทบ่
แสนลำบากที่สิหามาได้เด้อ โอ
โอ้ย้
ย
อย่าดูถูกมากเพราะท่านจะเบิด เอาออกมา
มีอยู่บ่อยู่นี่
เก้าอี้น้ำเก้าอี้น้ำ
โอ้ยทีมข้าเจ้าแม่
อืม
เอาตัว ครบทีมแล้วตัวนี้ไหม
ครบที่
โอ้โอ้คือกล่องตัวละตั้งใส่กันแล้ว
ก็คือกองนั่นแหละตั้งใส่กันเนาะ
อืม
คันเอาไว้คนละม่องเขาก็เอื้นซะซะเลย
โอ้เขาเพิ่นกอง
บ่
เออใส่ในมือกองได้ป่ะเนี่ย
ค่อยนี่แหล้ว
เนี่ยอย่าคุยเลยนะ
โอ้บ่ได้คุยได้
มาตีบ้างเนี่ยนะ
มาเอาไม้มาสิตี
โอ้ยตาบอดบอดจะเป็นยังดู
เอาก็ ตาบอดด้วยขาบ่บอดได้
มาพี่
ใส่กอง
เอามาตั้งพี่
จูงกันมาพี่จูงกันมาพี่
มาพี่
แน่ ย
จักจุงไปใส่ดิหัน
อันภูมิตากับพายางไปทั่วเทอีกได้ โอ้ย
ตามหยังล่ะ
ไม่ยังอ่ะ
ตามเล็กดิ
จังไหนจังหูว่าเหล็ก
มันแก้น
โอ้
มันแกน
เอานั่งนั่งสิดี
นั่งเลยบอก
เออ
อ่ะเอา
โอ้
ฮะ
กลัวแล้ว
เจ้าเจ้าว่าตะเหิง
ว่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
เอาอันว่าหยัง
มึงนั่งบ่ถึกทาง
เอามาถือทางจะได้กันนั่งถือปะนี่ตัว
บ่ถึก
คือวางสัตว์
ของอยู่ทางหลังคน
เอาไปไว้หาสแต็กยังทางหลังคุณ
นั่น
เอามาไม้มาสิตีให้มันแล้วมันทั่วดิ
มึงจะตีไปใส่บ่มีคนเบิ่งอยู่ทั้งนี้คนเบิ่งอยู่ทั้งหลังโพน
คนเบิ่งอยู่ทางหลัง
เออ
เอามีตาสันบอก
กลับหลังหัน
ปีนไปปีนไป
กล่องอยู่ทางหลังมึงเนี่ย
โอ้มันหันได้เนาะโต๊ะนี่เนาะ
เออ
อุ้ยมันคืออยู่มองตัดผมแต่ว่า เอาเอาเอาจอนบางก็ได้เด้อ
อมิตากูละสินีหูมึงออก
ทั้งตาบอดทั้งหูบ่มีบัด
เอาเอาเอาเศร้าเศร้าอย่าบอกกันโดดเอาล่องกองล่องกอง
ใส่
ลองกองลองกองลองกอง
กิโลจากบ้าน
ฮะ
อันลองกองกิโลจากบ้าน
โอ้
อยากกินหวานๆอยู่ได้เห็นว่าเด้อ
มันบ่แม่นผลไม้
ไผ่ว่าลองกองนะผลไม้แน่นอนบักงอกก็คือกันส้มโอก็คือได้
บ่แม่นหมากล่องกองล่องศาสตร์กูบอกมึงนี่หมายถึงล่องตีกวางเบิ้งสนิกูเลยว่าล่องกองล่องกอง
หมาก โอ้ยมึงก็บ่ย่านกูอยากอายเนี่ยเนาะ มึงก็บ่บอกเด้ว่าอันทดสอบกอง อุ้ยลองกองลองกอง
เอาพี่นี่ไม่ตีนะ
ใส่ ไม่ตีกองมัน
ตีตี
เอา
อันลืมอันนึงได้
ไม่
อันดังฉันไม่ไปถือ
อ่ะลองมึง
นั่น
เดี๋ยวมึงอยู่ซื่อๆมึงอยู่ซื่อๆอันนี้ลงนี่เนาะมาหันเนาะเออตีคือเก่าละ
สิร้อยกูหัวสักตัวนี้ เออ
เออฮะ
เออ
ไอ้กัน
เฮ้ยอย่าง่ายเด้อ
ฮะ
อย่าง่ายออกจากมองมันได้
งานมันเป็นหยัง
กันตีบ่ถือนะอายเพิ่นได้
เอออันมือพิษไผ่บัด
ฮะ
มือพิษบัด
อีฉันนี่นะคะ
ฮะ
อีฉันมือพิง
ป้าดปูเจ้าคือมีความสามารถบ่ทุกคนใช่ปะ
สุดยอดเลยค่ะรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ
โอ้เก่ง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 เออ
เดี๋ยว
กะย่านเพิ่นย้ายไปเด้อ
ให้กูลองพินก่อนโอเคแล้วค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
เอาแอคโคเดียนพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
มือพินพร้อมครับ
พร้อมค่ะ
มือกลองพร้อมนะครับ
ค่อยปวดฉี่นะหน่อย โอ้ขออนุญาตจากข่าวเด้อ
ไปใส่อีกบ้าน
ให้ชี้จากบ้าน
เอาเอา
โอ้ยเต้นตอดไป
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดากยิ้มได้เด้อบัดนี้
โอ้
โอ้ย
เอามันมาเอามันมา
ตีของสักคนจังค่อยมาที
โอ้ยอย่าดึงแหงได้
มันเป็นหยัง
อุ้ยมันหม้อเลยเนี่ย
โอ้ต่อไปเดี๋ยวกูจะบดกินกบอีกจักเทือกู
เป็นยังไงเนี่ย
เห็นดากบักบอดนี่แล้ว
คือปิ้งกบ
โอ้ยมันเป็นงีดงีดอยู่ด้าน
มาเถอะแม่
โอ้ยยากยากแล้ว
โอ้ยหามเอ้ยปวดฉี่แล้วย่างบ่ออกปั่นพ่อเงี้ยหลอดปั่นนี่
คนลุกเงาๆหมดเลย
มา
บัดนี้พวกเราชาวทีมงานเลียงอีลานหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา มอบความสุขให้กับพี่น้องแล้วครับ
พ่อจะเปิดผ้ากลาง มาเรียก Mor Lam น้องใหม่อย่าพากันเฝ้าสันสานไหลจะเป็นแรงใจให้ลูกหลาน ตั้งวงมาสามปีว่าจะมีเมื่อนี้ที่ได้รับงานสู้กันนาแห่งเป็นตายานมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา เล่นเมื่อนี้เพราะว่าสอบกันมือมันเรื่องผลงานพอรับปากกันน้องนะ นักดนตรีก็มีแต่ส้มขี้ยา
เอาเอาเอา เอาเอา
บอดเอ้ยบอด
ผู้ใดละกองไปสือบัด
แต่กูสงสัยมึงกับพ่อแห้งแหละมาตีกองจังสี่อีก
เออ
โอ้กะจิมุนอุ้ยปุ้ยคือซื้อคณะนี่กูลาออกจากโคโศกนะกู
โอ้ยข้อยก็บ่อยู่คือกันล่ะ
ที่ไปใส่บาตรดิ
หาโลกคนสิได้หาเสียงกัน
อันอัศรี
ฮะ
อันขอโทษ
อัน
ขอโทษพี่น้องแหละเด้อค่ะเนอะแล้วก็ตาบอดเนาะให้อภัยกันแน่
เอา เอา
อัน
เฮ็ดยังเฮ็ดยังไงเนี่ย
เอาให้มุกข่อยเอาพระเอกออกมาซะก่อนซะ
ฮะ โอ้
นายไหม
เจ้าผิดสลีเด้อ
อยากอยากเล่นต่อ
จ้าให้เล่นต่อสักก่อนเถอะ
เอาเอา
บ่เล่นนะมึงเด้อต่อนั่น
เป็นหยังอ่ะ
ไปยัง
โอ้ยตอนแล้วป่วยอยู่สองมือสามมือ
เล่นต่อไปบ่ไม่เล่นต่อ
โอ้
เออเอาเอาเล่นซะเล่นซะ
เออเออเอาผู้บรรยาย
เล่นฟอเล่นฟอแล้ว
เอาต่อไปฟังล่ำสลับไปน้องเอ้ย
เออเบิ่งพระเอกก่อนไหมเนาะ
ผู้ฟังเอ้ย
ไม่อย่างละผู้เว้าเอ้ย
โอ้ย ผมมาเบื่อแต่พวกบอกตาบอด ผู้ฟังเอ้ย
อืม
ผู้ฟังเอ้ย
อืม
เหลียวว่าเบิ่งทั้งพี่บักตีกองสิปากแตก
ขั้นเหตุการณ์จังซี่โตคอยสิเล่าหลบ
ลบไปอย่างมือนี่
ย่านปากแตกแบบนี้
พี่น้องเอ้ยเอฟเอฟห้องจะเฝ้าว่าเสียงกบเด้อ หาเป็นงูตามท่านตอดตายบ่มีหูใด เบเบห้องงัวเฮาจะเฝ้าว่าบัดถ้าเป็นสัตว์เสียเสือสร้างสิคาบข้อมวลมวลเขาใด
ลบห้ามองลี่วะนี่
ภาคแล้วเข้าไปเลย
แม่ยายนกให้คอยเล่นเป็นผู้ร้ายด้านหน้าเวที ติดต่อกันมาหลายปี ขึ้นเวทีให้คนว้าวใส ลีลาท่าเต้น ตลกล้อเล่นชอบใจ คิดหาแต่แนวขี้หายเว้าใส่ให้คนเฮฮา แสดงบทบาท ที่ขาดคะแนนสงสารให้เป็นหัวหน้าฝ่ายมารสั่งการเรื่องความชั่วช้า พระเอกนางเอก ตลกรุ่มปล่อยรุ่มดา ผู้ชมพากันสีนา ห้องดาบักแพรอปรี ออกหน้าเวทีขี่เราตีกันวุ่นวาย ผู้สาวแน่ประกอบใส่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สันสาดลูกนี้ ตัวโกงอย่างเรา หาคนเข้าใจบ่มี พ่ออยากโตนหาแลนหีเมื่อถูกรุมตีด้วยแส้สายตาเข้าหลังเวที บ่มีผู้ขอลายเซ็น ต้องหามุมนั่งหลบเร้น บ่อยากให้คนเห็นหน้า งุมงอนห้องไห้ น้อยใจในโชคชะตา รางวัลตอนจบโจรา คนเช็ดน้ำตา บ่มี ออกหน้าเวทีขี่เราตีกันวุ่นวาย ผู้สาวแน่บกอกใส่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สันสาดลูกนี้ ตัวโกงอย่างเรา หาคนเข้าใจบ่มี พ่ อยากโตนหานแลนหีเมื่อถูกลุมตีด้วยแสงสายตาเข้าหลังเวที บ่มีผู้ขอลายเซ็น ต้องหามุมนั่งหลบเรน บ่อยากให้คนเห็นหน้า งุมงอนห้องให้ น้อยใจในโชคชะตา รางวัลตอนจบโจรา คนเช็ดน้ำตา บ่ มี ขอบคุณครับน้ำตามหาโจรนะครับ โอใจก้อนทุกทาน
อัน Mor Lam Mor Lam อย่าเฝ้าลำ อันมันเป็นอากาศสิหนาวๆจังใดเนาะ
ไม่เป็นหยังอ่ะวันนี้
ให้ ให้ใส่เสื้อก่อนเด้อ
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ฮอต อันฮอตยามเตอยามไหนบัดหารับกับปุกเนี่ยได้
เออก็จะปลุกมึงดอกฮอเตอร์น่ะ
เออให้ให้ใส่เสื้อกันหนาว
โอใจก้อนทุกทาน
มันอดบ่ได้แล้วมันหนาวเนาะ
หนาวให้เขาล้ำวะ
อดใจก้อนทุกทาน เย็นไว้ก้อนอยาหุนหันชมผลงานชาวคณะให้อวยมาเวลานี้ นี่ท่านเดียวมาตอนผมลูกแพรอุไรพรกำลังย้อนเข้าเรื่อง หมอลำดีลือกระเดืองเสียงอิสานแม่นกน้อยบ่ถอยลา เพิ่นสาลือ ละนอ จะเด็ดคือน้ำเอิญกำลังเพื่อนน้ำสาวหัวใจเนาอย่างมีครูอยู่กับพ่อและน้องจะยั่งของเคียวผู้สาวเคยได้จากคุยเบาสาวหากบ่สนใจเขาลดโง่ไปมักเซียวกันสิคันซ่อนบุญบักไฟปีนี้กับมวนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้ขาในกระทากระข้องน้องไส้ลาอุดมซักส่งไปให้ลำให้เลี้ยนอยู่กรุงเทพกรุงไทยบุญลาเท่าปันนี่เออ
เจ๊เจ๊
เอา
เราถึงอุดมตี
แสบนิด
ไม่เด็กอุดมซักกันนะ
มาแต่ย่ำเลยละเฮ้ย
เอามาตะโดดแล้ว
แกได้จะไปแต่งตนแต่งตัวจังซี่ฮันนี่
แต่งอยู่สิล่ะเอาป้าป้ามาบ้านเฮาก็เลยดีดพินซอยเปิ้นกับกองขบวนป้าป้านี่แหละ
เอาคันอีพอเห็นนี่เราบ่มักย่างขนาดได้เนี่ย
เป็นยังเราก็สิมามา
ว่าไปแก้ออกซะไปยังเฮ้ย อายอยากอายผัวอยากอายคนได้บุญบังไฟปีนี่ไหม
เก สิไก่เห็นหยังนั่งแต่งตัวเป็นมันผิดมองได้อ่ะ
โอ้ยกะหูเยอะเลยว่าอายบ่มักกระเทยเนี่ยไปไปไปหาแก้ว
เอามากว่ามากไปยังขวดมากแหม
เอามึงสิแก้ออกบ่เดียวเนี่ย
บอกว่าแก
แก้ออกไปหยังเดียวเนี่ย ออก บอกว่ากูบ่มักกูบ่มัก มึงสิแก้ววะ
ว่าแก
บ่แก้วะ
โอ้เจ็บอีหลีโอ้
โอ้จอมาคักเนาะ
โอ้
เฮ้มึงสิแก้ววะ
กูแก
มึงมาหล่อเลี้ยนมันบ่
โอ้ย
มึงเฮ็ดใส่กูมันบ่
โอ้ย
เฮ็ดใส่กูมันนะ เฮ็ดใส่กูมันบ่
โอ้โห
ไผ่ผ้ามึงเปลี่ยน
โอ้
ไผ่ผ้ามึงเป็น
อีเจิน
มันอยู่ไส
นางเงือกมึงอย่าเปรียบกู
โอ้ กูเราว่ามันไผสอดกูตั้งแต่ที่แรก นั่งเอานอนงกงกอยู่เนาะมึงเนาะ คักเนาะมึงเนาะ
ฮอดยามเต้ยแล้วบ่ คือคือปลูกแห่งแท้ เอาเพลงอย่างก้อน
เตยโส
มึงเสียใจมันวะ เฮ้เฮ้
เอาเล่นเรื่องอย่างคือวื้อใส่ค่อยบัด
มึงมึงคือเศร้าบอดไว้แท้
ค่อยถือตีน เล่นเรื่องอย่างเนี่ย
วงเวียนชีวิต
มึงก็ต้องบอกแก
จ้า
แกออก
ซอยมา ซอยกูได้จ้า
มึงสิแกออกปะ
กูบอกแก
บอก
จ้าจ้า
แกปะ
แล้วแล้ว
แกปะ
แล้วเจ้าซอยกูแล้ว
ร่วมมือร่วมใจ
ลงมือลงเดียวซอยแล้ว มึงแล้วเหรอเจ้า
แล้วแล้วกูเล่นนำเนี่ย
ได้เมื่อ ได้เมื่อสู้แบบแล้วมึงนี่เนาะ
ยัน มึงแต่ง มึงแต่งตัวแล้วมึงมาคือพ่อใหญ่เป่าปอรับปัก
เล่นเรื่องในปลูกมันขึ้นมาฆ่าบ่ กูมักแต่เด้เรื่องเนี่ย
มึงแม่นบ่พาน้องชายกูเป็น
ก็เป็นอีจื้น
อืม
อันเป็นอีดาว
อืม
เจ้าคือไอ้จะเด็ด
อืม
อ่ะ เข้าเรื่องละบัด
ถามเรื่อง
ไอ้จะเด็ด
อืม
อันน้องนูมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองนั่นเจ้าเป็นอย่างจังบ่คอยเว้าคอยจ๋า
อันนี้มันน้องของกู
เอาน้องของเจ้าแต่ว่ามันเป็นหมู่คอยได คอยดูแลมันอยู่กรุงเทพพูนะ
มึงก็หูอยู่แล้วมึงหูบ่ว่ากูบ่มากระเทย
บ่มักเจ้าต้องยอมรับได้
จ้า
เอา ไปจังใดมาจังใด
โยม
ไม่ยังอ่ะ
แม่นเสียงหยัง
สีขากัน
หมายความว่าแม่นเสียงคนตายบ่แม่นติ
บ่ทันตาย
บ่ทันตาย
บ่เว้าได้อยู่
โอ้เสียดายเถอะว่า เอาคันบ่ทันตายนี่ได้เบอร์โทร
เอา
ใจขาดบ่ได้ก็โทรไปเบอร์นี่ละ
อัน นิมนต์ นิมนต์ไปใส่น้ออันพี่เน่น
บ่แม่นเน้นพระ
พาหามาหยังมาหน่อยเลย
หน่อยมันผิดไปยังบ่
เอา กูว่า
พระบันไดใส่เกือบบูดวะ
กูกูกูว่าพระได้สิตายบัดนี้
มันคือวางสัตว์
มันเว้ากวนไหน
อย่าไปซ่าเพิ่น
มึงอยู่หัน
อยู่
ลงเฮือนกูนี้
เดี๋ยวเจ้าอย่าตีก่อน
อย่าเฮ็ดน้อง อย่าเฮ็ดน้องโอ้ยก็ฟังกันแน่คันเว้านั่นน่ะน้องมันมาบ้านเทียหนึ่งเทียเดียวเจ้า คือเก้านั่นละโอ้
เออสมบทบาทครับน้องมึงเนาะ
ส้มบ่
พี่น้องว่าอีจืนเรียนสมบทบาทบ่ครับ ตบมือให้มันจะบาทนะครับพี่น้องครับ
อ๋อคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยคันมีติ๊บแห่งสิคักกว่านี้ได้ขอเล่า
โอ้มา มาหาเงินโดยเฉพาะด้วยมึงนี่เนาะ
ก็หาเงินเนาะบ่ได้มาหาหน่อไม้เนาะ
บ่ต้องมิติบมิเติบดอกนะ
อะไรล่ะแม่
แม่สิคืนค่าโตให้เอง เล่นให้มันสมบทบาทนั่นเพียง
เอา แม่เบิ่งอยู่บ่
ห่วยบ่เบิ่งจังไดเนาะ
โอ้ย
เบิ่งอยู่ใส่อยู่นี่
นี่ละเบิ่งอยู่จอนี่ล่ะมันมีกล้องจับมาตัวให้สู้เล่นเล่นเขาเปียงสู้สิ
เออเออเออ
เอา
ถือหักค่าโต
โอ้ยผมก็สมบทบาทนะแม่
แม่ แม่คัน
ผู้ถีบกระถีบให้มันสมบทบาทเนี่ยแม่
แม่
ครับครับ
ผู้ใดถือถีบก้อนนั่นผู้นั้นได้ค่าโตคืน
บ่
สมเจ็บสมปวดกล้าเจ็บกล้าปวด
บ่
เออมึงบ่ต้องจ้องกูดอกใส่กล้องดอก
มาเลย
เอาแม่นก
เอา
โอ้ย
อันจังไดจังหันใจออกอยู่ในนั้นนะ
คือได้ยินคือได้ยินว่างวดรถหลายแท้
งวดรถกันสี่สิบแปดเดือนพุ่นนะ
เออ
เอา
อีแม่อีแม่เขามายังไงก่อน
อันบัตรสิเพิ่มค่าตัว
ไผกล้าเจ็บกล้าปวดผู้นั้นได้ค่าโตคืน
เออเอาโอเค
ทีบทีบกับทีบพี่เรียนวะนี่
เออ
ทิพอีหลี
อ่ะ
ผู้ใดเก็บปวด
ไปลงเฮือนกูนี่
ไอ้ไอ้ถีบน้องเนี่ย
ลงเฮือนกูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวทิพทิพทิพ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถีบก่อนไอ้ถีบน้องก่อนไอ้ถีบน้องก่อนถีบก่อนถีบก่อนถีบก่อน
ทิพ โอ้กูอยากมีกล้องถ่ายไว้ได้ถ่ายนี่ อันแยงขาข้างนึง
มัน
โอ้
มันบ่ยุติธรรม
หยุด
มันต้องโอส้มกัน
โอ้ส้มเพื่ออย่าง
ผู้ใดชนะผู้นั้นถึกถีบก่อนซ้ำอีแม่แล้วเบิ่งอยู่ในกล้องนั่นอยู่ในจอน่ะ
อ่ะได้มาสาธุเด้อมือเอ้ยมึงฮู้เด้อว่าเขาเสียวอย่างออกมาเด้อ โอมพวก โอมพวก โอมพวกกูชนะเลยนั่น
กูชนะ
มึงเอาออกมาเฮ็ดอย่างน้อยๆนี่
มึงเคยเห็นแหนงหนอใหม่บ่ มันเสียเขาได้เนี่ยกูชนะคือเก่าเลยล่ะแม่เบิ่งนะแม่
ตัวก้อนบ่
จ้า
อ่ะ
อีดาวก่อน
จะได้
ลงเฮือนนี่
เจ้าจะมาจีบกู
ลงเฮือนกูนี่
กูรับไม่ได้
ไป
ปาดคือฟ้องเกยแท้
บ่ท่านได้ถีบอยู่ได้เดียวเนี่ย
เอา
ว่าตั้ง
ถีบบ่ท่านถือกอยู่
ว่าตั้งถีบตี
ถีบบ่ท่านถือก
แสดงว่ากูอยากได้โพธิสัน
เฮ้ยมึงจะ
มันสู่ตัวบ่ได้ดอกเพื่อน
เออมึงซะเพื่อน
เอาเจ้าสั้นจีหมอ มา
กูกันโลน้ำให้มึงซะเพื่อนมานะไอ้ขอโทษ
ก็ได้ก็ได้
โอ้เพื่อเงินอย่างเดียวแล้วเพื่อน
โอ้ยก็ก็ออกรถเนาะสู่ ออกมาแล้วก็บ่ได้ชี้ได้เด็ด
ผู้ใดขี้ให้ละเพื่อน
เพราะยายโตอยู่บ้าน
เอาขอตะสมบทบาท มา
มา
ลงเพื่อนกูนี้ ลงเพื่อนกูนี้
อย่า ค่อยเว้าค่อยจ้ากันก็ได้
ยับมาพี่มาถีบอยู่พี่สันได้เดียวนี่
เอาอยู่นี้ก็ได้ดอก หนึ่งสองสามสี่
หัวหน้าเพิ่นว่าคันถีบไก่เท่าได้แห่งใดค่าตัวเพิ่ม
บ่ว่าแต่หัวหน้าว่าแล้วมันแมนอีหลีถีบใกล้ๆโลด
บอ เออปะเอาไปถีบมาแต่สกุลพุ่นปะ ปะไปงาง งาง
เอ้ยหามึงเอ้ยที่มาตาสากลมาสิบ่สอดแกงก่อนสิ
ว่าไม้นั่นถีบให้มันเจ็บๆไก่กูนี่ลงเฮือนกูนี่
เออ อาจจะได้เจ้าเจ้าเขาละ
อย่าเห็ดน้อง คอยเว้าคอยจากกันเจ้า
กูว่าท่านได้โยกไปอยู่ได้เดียวนี่
เอาใหม่เอาใหม่โอ๊ย
เก่งเก่งไว้นะ
ไป
อาจจะได้เจ้าเจ้า
อย่าเห็ดมัน
ไป
คอยเว้าคอยจากกัน เจ้าอย่าถีบนะ
จ้า สโลโมชั่น
อยู่ท่าเก้านั่นล่ะ
โอ้ได้ทุกรูปแบบอีหลีเนาะ เป็นแต่ได้ค่าตัวเพิ่มอยู่เฮ้ย
เออบอกแม่เพิ่นแน่
โอ้ยบ่ต้องบอกแล้วเบิ่งอยู่
เบิ่งเนาะเบิ่ง
เบิ่ง
หลานเอ้ย อันบักลานมือสี่ซอนั่นนะ มึงจะเล่นเพื่อชีวิตและกูบ่ชอบ
มึงมักแบบใด
เอาแบบล็อก
เล่นแบบลอกๆให้มัน
ๆเนี่ยเป็นตาตาย
ว้าว
เอ้า
เอาเลยไอ้
มึงสิเศร้าไงบ่ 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 เฮ้ย
โอ้จุกด้วยกูนะ
เดี๋ยว เจนิด
ลงเงิน
มึงมานี่ก่อน
เอาดาวดาวบอกไอ้
เดี๋ยวพ่อถีบเจรจากันซะก่อน
เจรจาอย่างมึงก็หู้อยู่แล้วว่ากูบ่มักกระเทยลงเงินกูนี่
เอ้ามึงก็สิว่ามึงรอเนาะ
รอแล้วกู
มึงเลิศหลาย
อย่าอย่าเห็ดน้อง
เลิศแล้ว
ขันเว้าจะเจ้าว่า ดาวบ่ทันตายคือปอกบักพร้าวแล้วนั่น บักบักพร้าวน้ำหอมพร้อมเลย
มาแล้วว้าวมันแม่นบอกว้าว
หลัง
ว้าวกอดตะไคร้
ที่ภาษา เขาอยากลองดู
มาลิงหลอกเจ้าหัว
นี่นะ
มึงสิลงเฮือนกูนี้ป่ะ
เจินมาเจอกับแม่เจินเจินอีเจินไปจ้า เจิน
จะ มึงมาแม้มึงกล้าตามกูมา
อีหาเอ้ยเมื่อคืนเป็นตัวตีบหลายกล่องกับมันกันน้ำบ่ทัน
มึงกล้าตามกูมามึงตามมา
มึงอยากได้เพิ่มบ่ค่าตัว
อยากได้แล้ว
โดดลงหันนั่น
โอ้ย คันโลงนั้นกูจะได้ใส่เงินบ่ บ่มันจะได้เจ็ดบาทซะบ่
มึงจะได้ลงมาไงบ่
บ่มึงกล้ามึงขึ้นมาหักกูก็ได้
เจินเจิน มึงเป็นหยัง
ไฟช็อตโก
โอ้ยเป็นอีหลีนะแม่
บ้าดิ เขาเห็นซาว่ารถเหยียบกูอยู่
กูเดี๋ยวกูเบิ่งมึงก่อนเดี๋ยวเผาทีมมึงที่ทีมไปทางไหน
กูกล้าบอกมาใหญ่กูเห็นสูนะ
กูอยากเห็นมึงคือกัน
เข้าใจปะไง ไง
โอ๊ย
เข้าใจปะ
มึงกินสมบัติแปดมาดี สร้างเลยว่ะ
เข้าใจปะ
บักข้าบักข้าหัวเถือก สิว่ามึงเลิศเนาะ บอกว่าเขาบ้านเขาเมือง
ดาว ดาวลุกขึ้นดาว
ยังเยอะ มึงจะต้องเป็นกระเทยบ่
เสียใจ กูเป็นมาแต่น้อยเท่านี้แล้ว แม่นเท่ากูก็สิบ่เท่าเป็นกระเทย
ป่านนั้น
ตายไปกูก็สิเป็นผีกระเทยคือเก้า
กูอยากรู้ว่ามึงเป็นหยังคือเศร้าบ่ได้
ฮะ
กูอยากรู้ว่ามึงเป็นหยังคือเศร้าเป็นกระเทยบ่ได้
ก็กูสิบ่เศร้าเพราะว่ากูตัดทิ้งหมดแล้ว เอาใส่ลูกโป่งสวรรค์ลอยไปขึ้นแล้วขึ้นฟ้าฟ้า
ก็ไม่อยากได้เศร้าก็ได้ได้ล่ะ
เฮ็ดจังได
เอาของหมามาต่อก็ได้ตัว
กูบ่เอาของหมา กูขึ้นยากยามกูปวดเยี่ยวไง คันบ่มีล้อรถกับเสาหัวกูเหี่ยวบ่ออกได้ เอาอันอื่นซะ ไอ้มึงไปทางไหน
เป็นตาสั่งบ่
เป็น
ตาไปทางนี้ล่ะ ลุยมันเลย
ไอ้ฮูโตบ่ ว่าเป็นตาสัง
ฝ่ามันโลดใส่ละ
มึงมาเนี่ย โทษเอาดาว มาแล้วดาว ดาวเก็บของดาวไอ้มาแล้ว